ลองเปิดใจดู ถ้าปิดใจแล้วก็ไม่รู้เนาะ ไม่เป็นไรหรอก
ซิงเกิลอะไรใช่ไหม
ไม่มีครับผมก็เอาภาวนาช่วยกันสวดมนต์ให้สิบเก้าได้ เปลี่ยนใจสวให้ได้แค่นั้นพอ
อ๋อแต่ว่า
ก็ให้กำลังใจสวว่าให้ทำตาม มติของมหาชนของประชาชน ลองเปิดใจดู ถ้าปิดใจแล้วก็ไม่รู้เนาะ อคติก็ทำให้เราไม่รู้ แต่ถ้าเราลองเปิดใจดูว่าคนรุ่นใหม่ก็มีความสามารถเนี่ยครับอยากให้กำลังใจ มั่นใจในการเสนอชื่อพี่ทิมอีกรอบหนึ่ง เจรจาครับ เจรจา ใช่
มีการพูดคุยกันยังไงบ้างคะเรื่องของการเดินหน้าเจรจาหลังจากนี้
ก็แต่ละคนก็มีสวที่รู้จักอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เดินหน้าคุยอย่างผมก็มีรู้จักบางท่านหลายๆท่านท่านก็น่ารักก็ให้โอกาสได้พบอะไรเงี้ยครับ
เท่ากับว่าแปดพรรคร่วมก็จะช่วยกันเจรจาสวด้วย
ใช่ เอ่อกล่าวเป็นตัวเลขไม่ได้เลยครับเพราะเราจะไม่ไป ก้าวล่วงนะครับเอกสิทธิ์ของของท่านนะครับท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านสวก็มีเอกสิทธิ์ของท่านอยู่แล้วเงี้ยครับแต่ว่าเราก็อยากจะขอโอกาสเนาะให้โอกาสเราได้ได้ทำดูเพราะว่าผมมองว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะแก้ได้ง่ายแล้วแปดพรรคก็ไม่ได้เอ่อเห็นด้วยที่จะแก้อยู่แล้วเงี้ยครับเป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลเขาครับก็อยากจะเปิดใจว่าวันนี้ตั้งรัฐบาลให้ได้ก่อนอย่างเงี้ยครับผมหนึ่งหนึ่งสองก็ ไม่ได้จะแก้ได้เร็ววัน สองสาม วันเราได้อย่างเงี้ยเป็นการโหวตเลือกนายกนะครับตามมาตรารัฐธรรมนูญหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับมาจากบัญชีแคนดิเดตนายกแต่ละพรรคซึ่งเราก็ต้องเป็นไปตามนั้นซึ่งหกพรรคก็มีอยู่เก้ารายชื่อด้วยกันนะครับเป็นพรรคแปดพรรคร่วม เดี๋ยวยังไงติดต่อเดี๋ยวติดตามเนาะพี่เนาะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ